การที่คนที่ชอบตำหนิติเตียนเรา โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นห่วง ต้องการให้เราปรับปรุงตัวซึ่งทำให้เราเกิดทุกข์จึงขอเหรียญขอคำแนะนำ ธรรมะที่จะนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้จะ อยู่กันได้ อย่างมีความสุข เรารับคำตำหนิติเตียน มา ทีนี้เราต้องยอมรับว่า เราไม่รู้วาระจิตของผู้ตำหนิ นี่ผู้ถามเหมือนกับว่าเขารู้ว่าที่จริงเขาชอบจับผิดชอบตำหนิ แต่เขาแค่อ้างเหตุผล แต่นั่นก็เป็นการแปลใช่ไหม เป็นคำสันนิษฐาน เขาเองอาจจะเชื่อว่าเขาพูดโดยเหตุผล ใช่ไหม ถ้า เพราะฉะนั้นเราอย่างน้อย ก็ให้เรา แยกแยะระหว่างสิ่งที่ เรา รู้ได้แน่นอนชัดเจน คือเราได้ยินเขาตำหนิเราอันนี้ก็เป็นกลางแล้ว แต่ เจตนาของผู้ตำหนินั้น เราไม่ควรจะสรุปว่ารู้จริงๆรู้นะเขาไม่เคยชอบเราตั้งแต่แรกนี่ก็ชอบไปว่าเราลับหลังนี่ไปหาอะไร มาตำหนิเราดนได้นะเขาชอบเหลือเกินนี่ชอบไปว่าเราอยู่เรื่อยนะเรื่องเล็กเรื่องน้อย เราก็ไปคิดปรุงแต่งอย่างนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ แน่ใจ 100% เลยว่าเขาไม่มีเหตุผล หรือเขาไม่หวังดีต่อเรา เราก็ไม่ควรจะสรุปถึง 100% ก็ให้โอกาสเขาบ้าง ที่ในการปฏิบัติต่อคำตำหนิ หนึ่งต้องทำจิตใจของเราให้เป็นกลาง ถ้าเขาตำหนิเราแล้ว เราก็ คิดว่าต้องป้องกันตัวเองต้องปฏิเสธทันทีโต้ตอบ อ้าวเรา เขาคุณก็ทำเหมือนกันฮะทำไมว่าแต่เราฮะ ก็ไม่เห็นมันมีอะไรดีกว่าเราเลยโต้ตอบอย่างเงี้ย แล้วแปลว่าที่จริงเนี่ยที่คุณทำยิ่งร้ายกว่าเราเสียอีก จะมีสิทธิอะไรมาว่าเรา นั่นเอง นี่ว่าแต่คนจะคิดอย่างนี้ น้อยใจโอ้ยทำไมมองแล้วอยู่อย่างนี้ทำไมไม่เห็นเราทำความดีเยอะเลยเราก็ไม่คอย ขอเราไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรทำแบบปิดท้องหลังพระทำไมความดีเยอะแยะทำไมไม่พูดเรื่องนั้นทำไมไม่ได้พูดแต่เรื่องไม่ดีของเรานิดเดียว เสียใจ อันนี้เป็นความปรุงแต่งของจิตใจ ทีนี้เราก็รู้ว่ารับการตำหนิ นี้ต้องทำจิตใจให้เป็นกลาง ว่าเจตนาของเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้แต่สิ่งที่พูดเนี่ยใช่หรือไม่ใช่ บางทีคนไม่หวังดีต่อเราเลยแต่ว่าอาจจะพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราได้บางทีคนเพื่อนสนิทเนี่ย เขาควรจะตำหนิแต่เขาไม่ตำหนิเพราะเขาเกรงใจเขากลัวเขาเสียใจ เขาเลยไม่พูดแล้วเราก็เลยแย่ลงไปเรื่อยๆฮะ ส่วนคนที่อาจจะไม่ชอบเขาก็ไม่เกรงใจละ เขาก็พูดเลยก็ดีสิฮะดีที่เขาพูดทั้งๆที่เจตนาเขาอาจจะไม่ค่อย งามเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ทำให้เราได้ ทบทวนตัวเอง เราก็ได้รับประโยชน์จากคนที่หวังไม่ดีต่อเราบางทีมากกว่าคนที่หวังดีต่อเราด้วยซ้ำไป มันสำคัญที่เราควบคุมอารมณ์อย่าให้เกิด อคติอย่าให้เกิดเสียใจน้อยใจ นี่ก็ มีสติปัญญาพอจะพิจารณาสิ่งที่เขาพูดถ้าไม่จริงเลย จะทำยังไง ก็ต้อง พิจารณาต่อว่า เขาตำหนิเรา ไปว่าเราในเรื่องที่ไม่เป็นจริง เราจะ ชี้แจงไหม ทีนี้ในเวลานั้นที่เขาว่าเรา ดูใจตัวเองนะถ้าชี้แจงตอนนี้กลัวจะออกมารุนแรงเกินไปเพราะเรามีอารมณ์พอเราพูดไปพูดมาบางทีมันจะพูดเกินไป แล้ว เขาอาจจะไม่เชื่อก็อาจจะว่าเราหาข้ออ้างเฉยๆนั้น เอาไว้ก่อน แต่บางเรื่องก็รู้ว่า เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากก็ เงียบๆไปก่อนในความจริงก็ต้องปรากฏเพราะว่าคนที่รู้ความจริงเรื่องนี้ก็มีหลายคนอยู่ เราไม่น่าจะเป็น หน้าที่เราต้องพูดเดี๋ยวเขาจะรู้เอง บางเรื่องนี้ปล่อยไม่ได้จำเป็นต้องชี้แจงไม่งั้นก็จะเสียหาย เมื่อจิตใจเราเย็นปกตินะจะละเอียดมากว่าควรจะพูดไหมควรจะพูดยังไงไม่ควรจะพูดกับเขาควรจะพูดกับใครหรือว่าเงียบไว้ก่อน หรือคือมันจะคิดอย่างละเอียดอ่อนว่าควรจะทำอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรได้ผลอะไรไม่ได้ผลแต่ถ้าอารมณ์ครอบงำนี้คิดอะไรไม่ออกเลย จะทำตามความเคยชินตามสัญชาตญาณ นั้นการมีสติ นั่งบนเก้าอี้อยู่กลางห้องนี่ดีที่สุด มันจะมีความสุขได้ รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นคนที่ชอบหางานใหม่ มาทำ ทั้งที่ งานเก่ายังทำไม่เสร็จ ทำให้รู้สึกว่า งานเยอะ <laughs> ขอพระอาจารย์เมตตาแนะนำว่า จะ ห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ ของาน ใหม่ เพิ่มได้ยังไง เรื่องนี้ง่ายๆก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการอธิษฐานและการใช้อธิษฐานบารมี คือถ้าใช้ความคิดใช้เหตุผลนะไม่แน่นอนเพราะว่าเหตุผลเรื่องการทำของใหม่นี้จะมีอยู่ ตอนนี้มันรู้สึกมันฝืดเคืองไม่ไปแล้วไปทำอย่างนี้เปลี่ยนบรรยากาศสบายๆแล้วก็กลับมาทำใหม่แล้วคงจะมีกำลังใจ มันก็พูดได้เหตุผลในการ ทำของใหม่ทีนี้เราทำเรื่องนี้ไม่เกาหน้าเสียเวลาเปล่าๆถ้าทำอย่างนั้นก็คงจะได้ผลเร็ว ทำมันนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยก็ทำมันนี้โอ้ก็ไม่เหมือนที่คิดมันก็ ยุ่งมากกว่าที่คิด แล้วเอานี่ไว้ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นั้นแก้โดยคิดว่าเรื่องนี้ยังไม่เสร็จไม่ว่าจะมีเหตุผลยังไงจะไม่ทำอย่างอื่น ก็แค่นี้ก็ต้องฝึก เจริญอธิษฐานบารมี ต้องรู้จักเด็ดขาดตัวเองบ้าง ซื้อของเหมือนกันนะซื้อของ ถ้าว่าเรามี ต้องถามว่าต้องเสื้อผ้ากี่ชุดจึงจะพอดี รองเท้ากี่ชุดจึงจะพอดี แต่ละคนอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราได้จำนวนนี้แหละ เราก็ต้องอธิษฐานว่าจะรักษาจำนวนนี้ไว้ สมมติว่าเราไป เห็น ไปเดิน ในห้างสรรพสินค้าเห็นรองเท้าสวยอยากได้ ซื้อมาไม่ห้าม แต่ว่าคู่เก่าเนี่ย ต้องบริจาคไป เพื่อรักษาจำนวนเดิมเอาไว้ อันนี้ไม่ห้ามซื้อของไม่ห้ามดูของ แต่ว่าเราก็มีปริมาณว่าเท่านี้พอดี อันนี้ก็ โอเคเพิ่มหนึ่งคู่นี่ต้องคู่ใดคู่หนึ่งต้องให้น้องไปหรือให้เพื่อนไปเก็บไม่ได้มันเกินปริมาณ
Ajahn แต่หัวหน้าบางทีหัวหน้าชอบหางานใหม่ครับลูกน้องไม่ได้ทำงาน
โอ้กลับมาพูดถึงเรื่อง หางาน
ผมพูดตรงครับ
ใช่แต่จะทำยังไง ก็บางทีก็ <laughs> มันก็แล้วแต่ว่าเจ้านายถ้าเราบอกว่า ถ้าทำเพิ่มคืนนี้กลัวจะทำไม่ดี เพราะว่ามันเกินกำลัง จะให้ทำเนี่ยเราเป็นลูกน้องเราจะทำแต่ประสิทธิภาพในงานผลงานรับรองไม่ได้ ก็ขอทำเฉพาะนี้ทำนี้ให้ดีได้ไหม ทีนี้ก็ใช่ครับ เจ้านายบางคนเนี่ยก็จะกดให้เรา ก็ไม่รู้จักพอในการใช้งานบางทีก็ต้องมีเสียงสะท้อนจากลูกน้องบ้าง แต่ก็ อย่างว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเจ้านายบางคนเขาก็ไม่รับฟัง แต่ถ้าเราสามารถให้เหตุผล เจ้านายว่าที่เขาคิดจะทำอย่างนี้ จะได้กำไรมากขึ้น งานจะดีขึ้น เราก็มีเหตุผลว่า กำไรจะไม่น่าจะมากขึ้นคือ ทำอะไร งานก็มากขึ้นแต่ผลงานประสิทธิภาพในงานน้อยลงก็มีผลกระทบอยู่เหมือนกัน ถ้าเราสามารถอธิบายได้ก็ จะดี